สวัสดีครับ ผมน้องโอฮาม่ามวยไทยครับ
ที่เดินทางมาถึงญี่ปุ่นแล้วก็โค้งสุดท้ายแล้วจริงๆเป็นไงบ้างตอนนี้พี่ความพร้อม
โอ้ยความพร้อมพร้อมตั้งแต่อยู่ ไทยนะครับจริงๆแล้ว
How important is that confidence?
มันก็เตรียมตัวมานานแล้ว
I will win. You sound convinced. I see it on your Instagram as well.
มาถึงนี่ ก็แค่
Confidence is so important in sport.
เหลือการทำน้ำหนักทำ ค่าน้ำ
How do you build your own confidence?
แล้วก็วันชกครับ
สภาพอากาศเป็นไงบ้างพี่โอมาถึง
ก็ก็หนาวครับหนาวก็อ่าที่ออกกำลังกายอะไรมันก็มันก็จำกัดนิดนึงแต่ว่าก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ
อืมเมื่อวานนี้ก็ไป face off เจอน้องเขามาแล้วครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็วันนี้เดินทางมาถึงตั้งแต่วันไหนพี่โอ
ครับผม มาตั้งถึงวันอังคารครับตอนบ่ายๆก็เดินทางเช้าออกเช้าที่ที่สุวรรณภูมิแล้วก็มาถึงญี่ปุ่นก็ตอน บ่ายๆครับ
How important is the win, but also how important is the performance?
แหมหลังจากที่เรา เจอกับรถถังในรูปแบบของสนามบอล
<laughs> ครับผม
คราวนี้ต้องมาเผชิญหน้ากันบนเวทีมวย
ครับ
ความกดดันความตื่นเต้น feel มันมันเป็นไงพี่โอความรู้สึกของพี่
ก็อย่างที่บอกไปแหละครับบอกไปทุกครั้งก็คือแบบเราก็ทำหน้าที่บนเวทีเต็มที่ไอ้เรื่องฟุตบอลเรื่องอะไรก็ไว้ที่หลังเราเป็นมืออาชีพครับทั้งคู่เป็นมืออาชีพ
โค้งสุดท้ายแบบนี้ความมั่นใจของพี่โอใน การเจอของรถถังคือแน่นอนแหละคนอาจจะแบบ
I love to see you guys together. You know, Vasilius, he looks super cool.
ค่อนข้าง ที่จะชี้ว่าเรา
You have a really good
ครับ
อาจจะแบบ
bond.
เป็น รอง
เป็นรอง
Would you say that
ครับผม
นะเสียเปรียบเรื่องของความสด
your team is maybe one of the closest in all of Muay Thai?
ครับ
จุดนี้ของพี่โอมองไงครับ
จุดนี้ผมไม่ได้กังวลครับเพราะว่าเราก็กับทีมของเราก็เตรียมการฟิตซ้อมเตรียมแผนมาเต็มที่ครับมาสู้แน่นอนครับ
พูดถึงชัยชนะไฟนี้พี่โอถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
อ่าผมคือความตั้งใจความเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะความมุ่งมั่นของผมก็คือเต็มร้อยทุกอย่างครับผมมาเพื่อชนะครับมาเพื่อเอาแชมป์ครับ
เท่ากับไฟนี้เป็นไฟที่ร่างกายดีความมั่นใจก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย
ใช่ครับผม
พูดถึงรถถังของน้องนอกจากเขาเป็นนักชกที่ประเภทบู๊ดุดันแล้วเนี่ยพี่โอมองว่าในตัวเขามีสไตล์การชกมีความเก่งมีความชำนาญในด้านไหน
เขามีรถถังเขามีอ่ามีไอคิวมวยที่ดีนะครับมีการป้องกันตัวที่ดีมีมีลูกล่อลูกชนที่ดีแล้วก็มีไหวพริบ
When you went over to Lumpini, it was backflips, it was euphoria, and then in Tokyo, it's been
อาวุธ เขามี ค่อนข้างหลากหลายไม่ ว่าจะเป็น เตะก็มีนะครับ ศอกก็มี
tears and heartbreak. Do you feel the pressure competing in, in Tokyo?
ก็ผมก็ วางแผนเตรียมแผนมารับมืออยู่แล้วครับผมไม่มีปัญหาอะไรครับ
อืมพูดถึงเป้าหมายครับพี่โอถ้าสมมติว่าผ่านไฟนี้ไปแล้วตั้งเป้ายังไงต่อครับกับรุ่นร้อยสามสิบห้าปอนด์
อ่าก็คง ชกในรุ่นร้อยสามห้าปอนด์ต่อไปครับก็คงถ้าได้แชมป์ก็ป้องกันแชมป์ไปเลยไปเรื่อยๆครับไปเรื่อย
อืมก็คือร้อยสามห้าของพี่โอ๋คือน้ำหนักนี้ยังทำได้เรื่อยๆสบายๆลดเยอะไหมพี่โอ๋โค้งสุดท้ายตอนนี้เหลือประมาณกี่โล
ๆได้เรื่อยๆครับได้เรื่อยๆครับ อืมประมาณกิโลหนึ่งสองกิโลประมาณนี้ครับ
โอ้โห
ไม่เยอะแล้วครับไม่เยอะแล้วไม่เยอะแล้วเพราะว่าเราก็อ่าคุมเรื่องอาหารเรื่องเรื่องโภชนาการก็มีพี่เพชรธนงก็คอยช่วยตลอดครับ
อืมก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่น่าจะอยู่ตัวแล้วก็ยืนระยะได้
ครับผม
ยาวๆเลย
ยืนระยะได้ยาว
แล้วเรื่องอายุของพี่โอ๋ตัวนี้คิดว่ามันก็เกือบเกือบจะตัวเลขเลขสี่แล้วพี่ยังยืนได้ประมาณพี่โอ๋ไปเรื่อยหรือว่ายังยังเป้าหมายประมาณสักกี่ปี
ๆ <laughs> ครับผม ไม่ยังตอนนี้ยังยังยังไม่อยากกำหนดเป้าหมายนะครับเพราะว่าก็อยากยังอยากชกไปเรื่อยๆยกเพราะว่าอ่าร่างกายมันยังได้อยู่ไม่ใช่แค่หัวใจไม่ใช่แค่ไฟยังมีนะร่างกายผมยังแบบยังสู้กับเด็กได้ยังซ้อมกับเด็กได้ยังยังเตะห้ายกสิบยกก็ยังก็ยังได้สบายสบายยังยังอดทนได้ก็ก็ไปเรื่อยครับ
ครับ อืมเรียกว่าร่างกายก็ยังตอบสนองได้ดีทุกอย่างเลย
ทุกอย่างได้ดีมากครับ
ฟิตมากๆเลยนะพี่โอ๋ครับอ่ะโอเคพี่โอ๋ช่วงท้ายๆแบบนี้ผมเชื่อว่าคนไทยก็อาจจะแบบรักพี่เสียดายน้อง
ครับผม
เจเจนวาญาติอยากจะให้พี่โอ๋ครับฝากอะไรถึงแฟนมวยแล้วก็ขอกำลังใจจากแฟนมวยชาวไทยครับ
ก็อย่างที่เคยฝากฝากไปแล้วครับก็แบบชอบรถถังก็เชียร์รถถังชอบน้องโอ๋ก็เชียร์น้องโอ๋แล้วก็อย่าอย่าอย่าพยายามดราม่ากันเลยครับเพราะว่านักมวยเขาก็ทำหน้าที่เต็มที่ขึ้นไปบนเวทีก็ทำทุกอย่างเต็มที่ก็ฝากเป็นเป็นทุกคนเป็นกำลังใจให้นะครับไม่ว่าจะเป็นกองเชียร์ชาวไทยหรือว่ากองเชียร์ทั่วโลกครับก็วันที่วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ก็เต็มที่แน่นอนครับผม
โอเคพี่โอ๋ครับขอให้โชคดีครับขอบคุณครับพี่โอ๋ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่